ครับเรามาดูข้อสอบ PAT2 ในส่วนของวิชาเคมีนะครับข้อที่ 67 กันครับ ดูข้อที่ 67 ตามพี่มานะครับ67 โจทย์ว่าไงครับลองดูซิ67ก็บอกว่าสารประกอบอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับมีโครงสร้างดังนี้นะครับคำถามคือข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับปฏิกิริยาของสารประกอบนี้นะฮะ และให้เราพิจารณา choice 4 choice ดูโครงสร้างของสารประกอบนี้ก่อนดีไหมครับ โครงสร้างของสารประกอบนี้เป็นแบบนี้ครับ NH นะฮะตรงนี้มีพันธะคู่ O แล้วก็อะไรครับปึ๊บ เป็นวงห้าเหลี่ยมครับ โอเคนะฮะสารประกอบตัวนี้หนูพอมองออกไหมครับมันมีพันธะนี้ฮะมันเป็นสารประกอบประเภทเอไมด์ นะและเป็นเอไมด์ในเอไมด์ลักษณะของทุติยภูมิด้วยนะครับ โอเคไหมฮะเป็นเอไมด์ทุติยภูมิก็คือมีหมู่ฟังก์ชันเนี้ยถ้าเป็นเอไมด์ต้องมีหมู่ฟังก์ชันแบบนี้ครับ C พันธะคู่ O นี่คือเอไมด์ปฐมภูมิถ้าเป็นเอไมด์ทุติยภูมิก็ C พันธะคู่ O แล้วก็ NH แล้วก็มีต่อไปอีกนะครับแต่ถ้าเป็นเอไมด์ตติยภูมิก็ C พันธะคู่ O แล้วก็ N เฉยๆฮะเราก็มีต่อไป2แขนจาก N โอเคนะครับสรุปสารประกอบที่มันให้มาเป็นอะไรครับเป็นเอไมด์และเป็นเอไมด์ในกลุ่มของเอไมด์ทุติยภูมิก็คือเป็นเคสของตัวนี้ โอเคนะครับเพียงแต่หางตัวนี้ครับมันมาบรรจบเป็นวงกับด้านนี้เท่านั้นเอง นะครับและข้อนี้เวลาจะตอบคำถามข้อนี้คุณสมบัติของเอไมด์ต้องมาครบเซตครับต้องมาครบเซตฮะลองดูฮะ นะเขาถามว่าข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับปฏิกิริยาของสารประกอบนี้นะครับข้อ 1 เกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนสีลิตมัสจากแดงเป็นน้ำเงินได้จริงไหมคำตอบคือเอไมด์มันมีสมบัติเป็นกลางนะครับ นะเอไมด์ไม่แสดงความเป็นกรดและเบสนะครับตัวที่จะเป็นเบสต้องเอมีนฮะ โอเคนะครับเอมีนต้องเป็นตัวนี้ต้องเป็น RNH2 ครับตัวนี้เป็นเอมีน นะครับเอมีนเราเรียกอีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าเบสอินทรีย์ครับก็คือเป็นสารอินทรีย์ตัวที่เป็นเบสนะฮะ ข้อ 1 ผิดแล้วครับข้อที่2ก็พอเกิดปฏิกิริยาการเติมโบรมีนนะครับจะได้ผลิตภัณฑ์เป็น C4H7NOBr2 นะครับคำตอบคือมันไม่เกิดนะฮะ ไม่เกิดปฏิกิริยาการเติมโบรมีนนะครับจะเติมโบรมีนได้นะครับก็ตามหลักสูตรที่เราเรียนมาก็คือต้องเป็นพวกที่ไม่อิ่มตัวมีพันธะคู่หรือพันธะ3ระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนนะครับข้อ2คือข้อที่ผิดครับ ข้อที่3ครับ3เมื่อต้มกับน้ำโดยมีกรดนะครับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับจะได้ผลิตภัณฑ์เป็น C4H9NO2 จริงไหมนะครับตัวนี้เวลาต้มกับกรดนะฮะต้มกับกรดปั๊บมันจะเกิดไฮโดรไลซ์นะฮะมันจะเกิดไฮโดรไลซิสนะครับ นะต้มกับกรดมันจะเกิดไฮโดรไลซิสพอเกิดไฮโดรไลซิสปั๊บเนี่ยนะครับมันจะขาดตรงพันธะตรงนี้แหละครับ ขาดตรงนี้ปั๊บนะฮะแล้วก็พอไฮโดรไลซ์มันปั๊บด้าน NH จะยัดไฮโดรเจนคืนครับแล้วส่วนด้านที่เป็น C พันธะคู่ O จะยัด OH คืน โอเคนะครับพอไฮโดรไลซ์อย่างสมบูรณ์เสร็จปั๊บมันจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวพี่เขียนให้ดู นะฮะพี่ วงมันจะขาดออกฮะจะเป็น HO เราก็ C พันธะคู่ O HO HO นี่ HO ก็คือ HO ตัวนี้นะครับแล้ว C พันธะคู่ O ก็คือตัวตำแหน่งตรงนี้ตัวเดียวกันแล้วต่อด้วย CH2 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 ก็คือ CH2 3 ชุดอะ แล้วก็ CH2 มาถึงนี่แหละครับแล้วต่อด้วยอะไรครับเราก็ต่อด้วย NH2 ฮะ เรียบร้อยฮะตัวนี้สูตรโมเลกุลเป็นอะไร C 1 2 3 4 C เป็น 4 ครับ แล้ว H ล่ะครับนับ H สิครับ1กับ2เป็น3 5 7 8 9ฮะ H เป็น9ครับเราก็ N มี1ตัวนะครับเราก็ O มี2ตัว ตรงตามที่เขาให้มาไหมตรงเป๊ะเลยครับข้อ3เนี่ยแหละครับถูกต้อง ไหนๆทำแล้วเช็คฮะทำไม4มันถึงผิดนะครับเช็คกันดีกว่าว่าทำไม4ถึงผิด4เขาบอกว่าเฉื่อยต่อปฏิกิริยาไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาใดๆได้เอ้าก็เพิ่งบอกว่าเกิดไฮโดรไลซิสได้ โอเคนะครับนะฮะ4ผิด ผ่านครับ